ก็บ่เห็น กับเวรเหมือนเมฆบอกผ่านผีซาตานในนอสนใจน้องดับแฟนเสียหายไปได้น้องใหม่แทนที่ฟังเลย ยามขันมาเวลากลาง
ผ้าขาดบ่ล่ะ
จากไม่ขึ้น เวทีเคยร้องเพลงไฟส่องหน้าคิดมาหัวใจวังเลไม่รู้ตัวเองว่ารักเขามันเข้า
เหยียบลงเหยียบลง
น้องรักน้องแอวน้องแมวน้องกลอนแฟนเก่ามีน้อยทุกชมรม
ไปแต่แม่
ยืนพอมึงอยู่หยัง มึงจะมายืนไทยอยู่นี่จะลงไปในน้ำไทยตัว
เว้ยสิลงไปจังไหนลงกับกล้องเปียกกันตัว อันนี้แผนกถ่ายกล้องโดยเฉพาะเลยนี่เพิ่นเอิ้นมาถ่ายล้อ เอาถ่ายมันแล้วมันสิจังได เพิ่นโจมโจกอ่ะ
เฮ้ยว่าปลานั้นสองตัว มีเบ็ดบ่ล่ะ
เอาผ้าส่วนทั้งใต้
ลากมาลากมา
ยกผ้าขึ้นไหมยกผ้าขึ้น
จับไว้
โจมโจกเอาปลาไหล
จะใกล้มาท่วมนะ
สิลอยจังได ยังมันอยู่ดินติมันติดดินติ
ยังมาทำงาน
เอาขนออกเบิ่งบัดนี้ <laughs>
มาลงมาลงเที่ยงของที่ม เร็ว เอาเก็บออกวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้นี่ด้วยเขาก็เก็บอันนี้ไว้ด้วยเขาเก็บนี้ออก
เอาขนออกบัดนี้ขนออก
เอาลงพุ่นเอาขึ้นฟัง
จะได้ยังบ่ถ้าเบิ่งบัด มันยังเหงาเราบ่ตัดออกวิดีโอนี่ นอนหลับๆอยู่ก็เอิ้นคนมาเว้ย
เดี๋ยวลงจะละลายหลายปลาไหลมันเก็บไป
สิได้บ่เอา เอียน
เดี๋ยวหำมา เดี๋ยวหำมาเก็บขาเด้อปลาต่ำเนี่ย
ปลาตำครับ
แต่ว่าตัวใหญ่เรียกว่างันจักว่าเข่าฝางรอดขาวะ ป่าบ่จะได้ดอก เบียร์คักไปก็ได้ แต่ว่ากันวันแหไปคือเก่า
สิมีบ่เอา นี่คือบ่น้อเนี่ยมันคือบ่ดินคือบ่ต่ำ ปกติมันสิต่ำเอาเด้นี่
ยังว่าบ่เอาป่าปลาไหล
จุดประสงค์คือปลาไหลอย่างเดียวนึกอื่นบ่เกี่ยว
วางวาง วางวาง
จะได้รวมแรงแข่งขัน นอนตักสายรักสายสัมพันธ์ สู้มาด้วยกัน
ไม่ยังถึงผมท่วมเลย
ลำบากยากจน แม่ขาที่แข็งหลัง ที่รักยาชะงน หนุนตักชายคนจนแต่อดทนสู้เพื่อนา
มันนี่เสียวลงบ่บัดนี้
ปากปากปากโยสะสือจับมือแน่นแขนหักลายว่าบุญไอ้กันแน่นไว้ว่าเสียหันไปแดนแดนพวกพอ รถสนองในวันบัวพันหางกันเขาความผู้ฟัง เมื่อครั้งพงพระรามเปลี่ยนตามจากพารา ตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เรียนรามเกียรติ์กล่าวกันรักแท้ในนานจนพ้นผ่านกันสมใจ
วางลงไปวางลงไปไว้
แต่ตอนนั้นต้นตาล
วางลงไปจับ
วางไปยังไงมันสิบ่ออกติ
มันบอกเอาหรอกจับวางเพียวางลงไปถูก
นั่นเดี๋ยวนั่นปลากระเดือดมาแล้ว
เออจับเพียจะไปจับยังขาไหลแท้
ดึงขึ้น นอนนุนตัก ดึงขึ้นเลย
ขึ้น ไปเดี๋ยวจะไปย่างน้ำเรือ โอ้ยปลาอย่างนั้น
มันมีบ่ละป้า
โอ้ปลาคอ
ตัวบักใหญ่
ปลาไหลไงปลาไหลไง
โอ้ยตัวบักไง
เอามาจังไดนั่น
ปลาคอใหญ่
โอ้ยตัวบักไงวะน่ะ
จังไดจังตัวใหญ่คักแท้
มีปลาอะไรบ่มีปลาทำบ่ล่ะ
มันมีบ่นี่
โอ้ยนั่นดิปลาขาว
มีแต่ปลากระเดิดน้อย
เก่ง ปลาไหลกับพ่ท่านเห็นเอาดึง
มันบ่เห็นง่ายๆดอกปลาเข็งอ่ะเอาปั่นปลาไหลนั่นน่ะ
ดึงดึงก็จะยกช่วยเอา
โอ้ได้แมงตะเต่ามีแมงตะเต่าตัวหนึงโอ้นั่นเดี๋ยวปลาดุก
ปลาดุกหลายตัวอยู่
ตัวใหญ่บ่
ปลาดุกหลายตัวอยู่
ฮะปลาดุกตัวใหญ่บ่
ไงเติบอยู่ นั่นเดี๋ยวเรือรอๆอยู่
เอาละ ว่า
อุ้ยไปเอียนบ่มีอีกตัว
เอา
เอาเกือบไป
เด็ด
ปลาไหลคือบ่เห็น ยกขึ้นมันเลียนไปเลยเด้ เรียนเดียวบ่เนี่ยปลาดุกอยู่หั่นละสองตัว หาแนวมาใส่ปลาไหล
โอ้นั่นเดี๋ยวปลานิ่นตัวหนึง
ปลาดุกกระโดด เอา
โอ้ยเอาไปแต่กี้โลด
เอาไปเผาตัว
โอ้ยแต่บ่มีเอียน
จับเอาละ คุณเนี่ยไฟข้างนึง ไปอันนี้ละวะเกือบไฟข้างนึง ย้อนขึ้นมานี่ไหม
เอาแนวตัก
นั่นเดี๋ยวหน้าตักอ่ะ
เอาคือบ่มีเอียนพ่อใหญ่ ฮะ ปลาดุกบ่ได้
โอ้ยเดี๋ยวเอียนเลยบ่ได้
มีแต่ปลา
มีแต่ปลาดุก มันเห็นมันเห็นแล้ว
มันโซ่ตัวแล้ว ของถึงนี่เงียบยังวะ
เอาปลาดุก
ไม่ปลาดุกนี่
นี่ละไม่นี่ละ
ระวัง
เออ
ระวังเด้อไว้
ปล่อยจะไหนโอ้ย
นี่อีหลี
เออ นี่ลายอยู่กับจอกนี่
โอ้ยมีแต่ปลาดุก เอาแต่บ่ได้เอียนจ้อย
บ่มีแต่ปลาดุก
จับ
โอ้ยหลุดลงไปเลย
เอาเป็นตะคู่ความแต่หน้าเลือด
แม่นนี่หยังพ่อใหญ่
ปลาเข็ง
เอาปล่อยมันโลดปลาเข็งซื่อ ปลาดุกได้หลายตัวอยู่แต่จุดประสงค์เถียวเอียนบ่ได้
เอาเอาเอาไม่น่าเลิศจันออกแล้วนั่น ปลาดุกออกจากคู่เจ้านั่นแหม
ไปทางไหน
พี่พี่ข้างอยู่พี่ เอาคู่มาตั้งทางใต้พี่
อยู่ในนี่เนาะ
บ่มีเอียนต้นบ่เนี่ย
ปลาไหลไปใส่
บ่มีเอียนพ่อโตสิได้ปิดโทรศัพท์บัดบ่มีเอียนจ้อย
แต่ปลาดุกอย่างด้วยกระจายไปเลย